ตีท้ายครัว
ช่วงย่องเบาเข้าบ้าน
ครับพี่เชิญด้านในครับ
อ่าเชิญเชิญหมดยังฮะหมดยัง
อะไรครับ
หมดไร
หมดยังหมดแล้วนะ
หมดแล้วหมดแล้วครับหมดแล้ว
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่มีพี่โอเค
โอเคผมขนจมูกงออ่า
นี่รูปเขาเยอะมากเลยนะ
รูปเยอะรูปเยอะนี่บ้านคุณมันแบบแนวผสมผสานเลยนะเนี่ย
รางวัลตุ้ย ไม่โอว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องเป็นคนจัด
ครับ จูครับเป็นเป็นแนว built-in เอ่อโดยเย็นน้อยล่าทาครับผม
ชัวร์เลย <laughs> แต่ตอนนี้คุยกันก่อนเขาบอกว่าตอนนี้หลายกระแสบอกว่าตุ้ยลืมตัว
ผมนะครับ
อืมเรื่องมากอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ลืมตัวเอาเอาเอาหัวไว้ไม่ได้ลืมครับไม่ได้ลืมก็เหมือนเดิมก็อาจจะเป็นเอ่อช่วงเวลาของ
จริงเหรอใคร ไม่คิดจะติดแอร์ที่บ้านบ้างเหรอ
คิดอยู่ตั้งแต่พี่มากันอย่างนี้แหละผมว่าจะติดแล้วแหละเรื่องลืมตัวใช่ไหมครับ
อ่า
ลืมตัวก็คือก็คือเป็นอะไรที่แบบว่า
อุ้ยอุตส่าห์เขาดึงกลับมาให้นะ
อาจจะเป็นอะไรที่แบบว่าเข้าใจผิดกันแล้วก็เลยแบบว่ากลายเป็นเหมือนแบบผมเป็นคนที่พูดจาเล่นแบบพูดแบบพูดเล่นๆเยอะผงผางอะไรเงี้ยแล้วแบบพอไปเจอเอ่อพี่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 ๆสื่อมวลชนที่แบบว่า
อ่า
สวัสดีครับ
ไม่กลัวนะอะไรเงี้ย
อะไรน้องพลอย
ไม่ใช่พลอยจะมาพลอยเลยเราก็จะเข้ามาสักทีนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ ทำไม
มาทำไมเนี่ย
ฉันบอกว่าให้น้องพลอย
ก็จะมาทำพิธีกรแล้วก็มาอยู่บ้านนี้
อ่านอ่านเรื่อง
อะไรเนี่ย นี่ไม่ใช่รายการแฉแต่เช้านะครับ
จะให้อยู่ไหมฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับครับ
ไม่อะไรอะต่อต่อไม่ไม่เอาแต่ใจแล้วยังไงเอาเอานี่นี่
อะไร อะไรจะอาจจะเข้าว่ายังไง จะเข้าว่ายังไง
ก็คือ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 เป็นอะไรที่แบบว่าชอบพูดจาอะไรผมผางอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบว่าไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็แบบว่าก็ยังเล่นอยู่ก็เลยกลายเป็นเหมือนกับแบบว่าเข้าใจผิดกันไปว่าตุ้ยเริ่มแรงเริ่มอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เขาว่าถึง
อย่างเช่น
ซึ่งมันก็ไม่เหมือนเดิม
ขั้นนักข่าวจะแบนเลยนะ
เออ
ใช่
โอ๊ย
จริงบ้านะ
ใช่ตอนนั้นตอนนั้น
ไม่ต้องนักข่าว
นี่นะจริงๆ
จริงๆ
หรอก
เขาบอกว่าจะแบน
จริง
ไม่ต้องฉันเจอมันครั้งแรกฉันเกลียดมันมากเลยรู้ป่ะ
เลย
ทำไมอ่ะทำไม
เฮ้ยมันแบบว่าเป็นโรคส่วนตัวสูงมากแต่
อ๋อ ก็บอกแล้วเขาเป็นผู้ชายเหมือนกัน
ก็รู้ผู้ชายสักๆอย่างนี้ฉันก็ยิ่งโดนใจมากนึกออกป่ะ
เดี๋ยวก่อนพี่แดงครับ
มานี่
มันสักมากเลย
นี่
ไม่
นะ
เอาแค่หัวไปเอาแค่หัว
หายอยู่ไหนพี่
ฮะ
สักอย่างเดียวไม่ว่าสักด้วย
ไม่มีมีแค่นี้
ดูหางไหม จะดูหางไหม
เอาตรงๆไม่ต้องนักข่าวเจองานครั้งแรกแบบเฮ้ยแบบขี้เก๊กมากวันๆมันจะมีเกมใช่ไหม
ต่อเอออ่ะ
ครับ
ไอเกม PlayStation ของมันอ่ะเออ
พี เอส พี
อืม
มันจะนั่งเล่นแล้วเขาก็จะแบบไม่สนใจเลยจริงๆป่ะ
ตอนแรกเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ก็ชอบเพราะว่าบ้านๆดีนะ
ให้กินกินไหม
กิน
นี่ไง
อันนี้กินแน่นอนเลยกินร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้โดนใจมากจริง
นี่ทำเป็นโยนโยนให้มันเสียบ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามนิดนึงถามจริงๆว่าแล้วไปทำท่าไหน
โอ้ยชอบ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 เสียบอยากอยากเสียบขึ้นมาเลย
ชอบ
เคลียร์ยังเคลียร์ยังเคลียร์กันนักข่าวเรียบร้อยยัง
ก็คือก็คือก็คือก็พอหลังจากตอนตรงนั้นเลยอ่ะผมคือผมก็โทรไป
อืม
ก็เฮีย
ขอโทษพี่เขาเลย
ก็เรียบร้อยผ่านไปด้วยดี
ครับครับครับผมครับผม
รอยสักโดนใจมากเลยจริงๆนะเนี่ย
เอาอย่าไปถกไปเปิดเขา
เฮ้ยไม่ต้องแข่งกับเขาอายุอานามมันก็ต่างกันนึกออกป่ะ
ผมผมมีตัดตรงนี้อีกที่แล้ว
ทุเรศ
ชอบไม่เอาสิเล่
มา
เออทุเรศเออ
ไม่ใช่เล่น
แต่มองก่อนนะเมื่อกี้มองก่อนนะเออทุเรศ
เออใช่ไหม เอาอย่างงี้ ตอนนี้มีมีนี่เขามีข่าวเล่นกับน้องพลอย
อืม
น้อง
ฮะ
กิ๊กกัน
พลอย
เป็นกิ๊กกันเหรอ
ไม่กิ๊กเป็นเป็นเพื่อนกันส่วนใหญ่ผมเล่นกับเอ่อนางเอกคนนั้นผมก็จะเป็นเพื่อนสร้างความสนิทสนมให้เขารู้เลยว่าเป็นเออเป็นเพื่อนกัน
ไม่กิ๊ก
อืมอืมอืม
นะอะไรเงี้ยจะได้เจอกันได้สนุกสนุก
แต่คือเขาเล่นกับคนไหนก็มีข่าวคนนั้นตลอดนั่นแหละคือเป็นผมก็
ก็นั้น
อืม
โดนจับคู่แหละตอนแบบคุณนุ้ยก็มีใช่ไหม
อย่างคุณนะฮะอย่างคุณก็มีข่าวบ่อยคุณคุณเล่นจริงหรือเอาจริงฮะ
ผมถึงผมถึงเขาเอาจริงไง เล่นเล่นผมไม่
ไม่ไม่รู้อ่ะ
ผมถึงได้เข้าใจความรู้สึกเขา
เคยอ่านข่าวเขาไหมล่ะ
ครับ
อ๋อ
คนโน้นคนนี้คนนั้นเยอะแยะไปหมดอ่ะนึกออกปะเอาจริงหรือเล่นฮะ
เออ ไม่เรื่องพวกนี้บอกได้เลยไม่มีมูลหมาไม่ขี้อยู่แล้ว
อ้าวฉันไม่พูดอย่างนี้ได้ไง
ไม่เขาหมายถึงอาจจะมีแอบปลื้มไง
เขาเขาหมายถึงเขา
มันเป็นธรรมดา
เออ
นี่เคยไปเชียงใหม่ด้วยกันตอนผ่าตัดกล่องเสียงนะ
อืม อ่า
พยายามแต่มันไม่ยอมพูด
ผ่าตัดเรียกเป็นกล่องดวงใจเลยล่ะ
ครับ
ทำไมอ่ะ
ก็เป็นกล่องดวงใจของเขาไงกล่องเสียง
ใช่
เออกล่องเสียงเออกล่องเสียงว่ะ
แล้ววันนั้นผมโดนพี่มดผมก็พูดไม่ได้ผมก็
ฉันแกล้ง
อ้าวโดนพี่มด
โดนอะไรแกอธิบายให้ถูกโดนอะไร
ชวนคุยโดนแบบว่าเรียกว่าชวนคุยอ่า
เอ อโดนชวนคุยพยายามแบบ
พี่อย่าไปพูดเลยสองแง่สองแง่นี่มันคิด ระวังเถอะสักพักเรามาจอดรถอยู่หน้าบ้าน
อะไร พี่หนุ่มคืออะไร
อยู่อยู่มาก็แอร์แหละอย่างเงี้ย
เอาทำไม
อ่ะคุยไปคุยไปนะฮะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตมาดูแถวนี้
ทำไม อ่ะ คือ
ไม่
หน่อย
ชอบรื้อของ
อยากรู้ว่าทำไมบ้านน่ะอยู่ดีๆก็มาเป็นอันเนี้ย
ไอตัวแท่นวางเนี่ยตั้งแต่อยู่สมัยอยู่บ้านเช่าที่หัวลำโพงครับ
อันไหนอันนี้
นั่นนะครับอัน
นี่ไง
อ๋อ
นั้นนะ
นี่
ก็คือ
ครับแล้วอัน
ไงต่อกันมาเลยอย่าง
เอากลับมาด้วยเอา
นี้ด้วย
นี้ป่
มาด้วยเอามา
อันนี้ด้วย
ะ
ด้วย
ครับแล้วเอามาพอมาถึงบ้านหลังนี้ก็ย้ายไปอยู่คลองสิบเอ็ดก่อน